สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark Vision อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ อี พี ล่าสุดของ อี พี หนึ่งแล้วนะครับ หวังว่าคลิปก่อนหน้านี้ทุกคนจะชอบกันนะครับ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาต่อจากตอนที่แล้วกันเลย จากตอนที่แล้วนะครับ เคอร์เซ่ไม่สามารถตีลูกที่พระเอกขว้างมาด้วยความเร็วสูงได้ และตัดภาพมาตอนปัจจุบันนะครับ เคอร์เซ่กำลังจ้องมองพระเอกที่ถือลูกเบสบอลอยู่ และเธอนั้นตั้งท่าพร้อมที่จะตีลูกที่พระเอกขว้างอีกครั้ง เคอร์เซ่ได้สัมผัสพลังงานที่พุ่งพล่านออกมาจากตัวพระเอก เธอนั้นได้ตัวสั่นและเหงื่อไหลโชกเต็มใบหน้า เธอนั้นได้คิดในใจว่าเมื่อความรู้ด้านเบสบอลของโลกนี้ยังไม่มีการพัฒนา ความสามารถทางกายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด และยิ่งไปกว่านั้น การแข่งขันระหว่างเผ่าพันธุ์จึงเหมือนกับการพึ่งแต่พลังกายเพียงอย่างเดียว ตัดภาพมาที่ณปัจจุบัน เบสบอลในโลกที่พัฒนานั้น เป็นเกมกีฬาที่มีความนิยมเป็นอย่างมาก จากแต่ก่อนที่ได้เกิดการค้นคว้าเรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นเบสบอล ที่โรงเรียนมัธยมญี่ปุ่นเองก็มีแฟนเบสบอลติดตามอย่างมากมาย และก็ทำให้มีผู้เล่นระดับสูงอยู่ทั่วทุกมุมของญี่ปุ่น และพระเอกของเรานั้นก็เป็นหนึ่งในท็อปของผู้เล่นระดับสูง ตัดภาพมาที่การแข่งขันระหว่างพระเอกและเคอร์เซ่ พระเอกได้ใช้เทคนิคการขว้างลูกระหว่างปลายนิ้วชี้และปลายนิ้วกลางขว้างลูกออกไปด้วยความเร็ว และด้วยเหตุนั้นเอง เคอร์เซ่ไม่สามารถตีลูกที่พระเอกขว้างได้ แม้แต่ครั้งเดียว พระเอกนั้นไม่ใช่มนุษย์จากเผ่าพันธุ์ที่อ่อนแอที่สุดในประเทศกาเรีย แต่เป็นมนุษย์ผู้ที่เกิดมาจากยุคสมัยที่มีการเรียนรู้และสนใจในเบสบอล เขาคือผู้เล่นเบสบอลที่เก่งที่สุด เคอร์เซ่ผู้ที่คิดว่าจะเอาชนะพระเอกนั้น เธอนั้นไม่มีคำพูดใดๆที่จะเอ่ยปาก เนื่องจากเธอแพ้การแข่งขันในครั้งนี้ พระเอกจึงเดินเข้ามาและพูดกับเคอร์เซ่ว่า ฉันรู้เรื่องสถานการณ์ทั้งหมดแล้วล่ะ เขาพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม และยังพูดต่อไปอีกว่า ฉันเองก็ต้องการชนะเพื่อครอบครัวของฉันเหมือนกัน เพราะงั้นฉันจะช่วยเธอเอง เคอร์เซ่ก็ได้ตอบกลับไปว่า ยังไงซะ ฉันก็แพ้เดิมพันไปแล้ว ด้วยเกียรติของอัศวินย่อมไม่กลับคำพูดของตัวเอง เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ หวังว่าทุกคนนั้นจะชอบใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ